สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์แคทที่สุโบแลนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวแคทพามาชมตัวเจ้า MU-X นะคะ ที่อยู่ด้านข้างแคทนี้เลยก็เป็นตัว Active เนาะตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันบาท สีขาวบุ๊กก็เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะ ลูกค้ามีการจัดสายคลีนกันหล่อๆเลยนะคะ แทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่น Active เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างค่ะ ก็ อันดับแรกนะคะที่เห็นได้ชัดเลยก็เปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมเนาะก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มในโปรโมชั่นนะคะ ก็จะลงตัวเข้ากันสุดๆกับกระจังหน้าสีดำเนาะค่ะ เดี๋ยวมาดูจุดถัดมากันดีกว่า อ่ะล้อนะคะ ตอนนี้ล้อก็จะเป็นตัว Ultimate เลยนะคะ ขนาด ยี่สิบ นะคะ หล่อๆกันเลย มาดูจุดถัดมากันดีกว่านะคะ จุดถัดมาก็จะเป็นเจ้าตัวกระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เหมือนรุ่นท็อปเลยเนาะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เพราะปกติตัวนี้จะเป็นสีดำเนาะ ก็จะทำเป็นสี two-tone ขาวตัดดำ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่า นี่นะคะ แผงข้างประตูก็จะเป็นสี piano black นะคะ สามารถพับได้จริงนะคะ นี่นะคะ โอเค แล้วก็เห็นแวบๆใช่ไหมเอ่ย ตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนนะคะ ปกติก็จะเป็นผ้าสีดำนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวสี เบาะหนังเนาะ เป็นสีหนังสีน้ำตาลเหมือนรุ่นท็อปเลย นี่นะคะ เบาะหนังก็ จัดให้หล่อๆเลยนะคะ เดินได้สวยงามนะคะ แทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัวเริ่มต้น นี่นะคะ งานดีงานสวยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่พวงมาลัยกันดีกว่า เจ้าพวงมาลัยนะคะ ก็ ใส่ตัวมัลติฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ตัวนี้สามารถลิงก์กันกับตัวจอ ดี วี ดี นะคะ ขนาด เก้า นิ้ว ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังกันเลยค่ะ โอเค แล้วก็มีแถมเพิ่มเติมเนาะ ก็จะมีพรม หก ดี นะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำได้ดำนะคะ ก็หล่อดูดันลงตัวสุดๆกันไปเลย นี่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องหน้ารถนะคะ ที่แคทแถมเพิ่มเติมให้เนาะ ทุกอย่างอยู่ในโปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านท้ายรถกันดีกว่า ว่าสายคลีนของเราหล่อๆของเราแบบนี้ มีจัดแต่งอะไรเพิ่มเติมไหม ส่วนท้ายนะคะ ก็จะมี อันนี้โลโก้เมโทรเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นกันรอยท้ายเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นกันรอยท้ายแบบสวยงามนะคะทำมาเข้ากับสรีระของรถ ซึ่งจะตัดกับตัวรถสีขาวมุกของเรานั่นเอง หล่อๆกันไปเลย นี่นะคะ ก็สำหรับ MU-X ตัว Active สายคลีนของเรานะคะ ก็จัดให้หล่อๆแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ isuzu MU-X นะคะ อยากได้รถหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานสามารถทักหาแคทได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ สอง ห้า เก้า ค่ะ เบอร์นี้เมมแล้วขึ้นไลน์นะคะ แล้วทักมาคุยกัน บอกเลยว่าโปรนี้นะคะ จบหล่อๆ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ทักมาคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ